ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางอาพรศรีขาวเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนศรีนาคาสู่เศรษฐกิจเกื้อกูลค่ะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสมาชิกกลุ่มทั้งหมดก็มีอยู่ สิบสี่ คนค่ะ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของศรีนาคาก็จะมีเป็นผ้าชิ้น สำเร็จรูปเพื่อจะเอาไป ตัดเป็นชุดเป็นเสื้อ แล้วก็จะมีเสื้อสำเร็จรูปเป็นมัดย้อมแล้วก็มีการทำบาติกมีกระโปรงมีกางเกง แล้วก็ มีชุดเดท แล้วก็มีหมวกมีผ้าพันคอมีผ้าเช็ดหน้าอเนกประสงค์มีผ้าคลุมไหล่ เราขายสตอรี่ของของชุมชนแล้วก็ เป็นอัตลักษณ์ของที่นี่ก็คือแม่พิมพ์ ทำมือลายกาบหมากซึ่งลายลายบนพื้นผ้าทุกทุกชิ้นอันนี้จะเป็นแม่พรเป็นคนทำออกแบบทำแม่พิมพ์เองทั้งหมดค่ะเรื่องลายของผ้าที่ขายดีมากที่สุดในในส่วนของผ้าชิ้นที่จะเอาไปตัดชุดก็คือจะเป็นลายของดอกไม้ป่ามหาทรัพย์ส่วนเรื่องของสีก็คือจะใช้เป็นสีธรรมชาติจากพืชในชุมชนทั้งหมดค่ะ ซึ่ง พวกสีอันนี้ก็จะจะอยู่ในในท้องถิ่นทั้งหมดได้มาจากเปลือกสตอเปลือกลูกเนียงกิ่งก้านใบมังคุดและเราก็ใช้สีของ ใบเบกา มีใบมีใบเบกาใบหูฟางแก่นขนุน แล้วก็ แก่นไม้มะฮอกกานีแก่นแก่นมังคุดบางฤดูก็จะได้ได้เป็นสีของดอกดาหลาหลังจากที่ได้ร่วมเข้าโครงการกับทางอุตสาหกรรมภาคที่สิบเอ็ดก็ได้นำผ้าลายดอกไม้ป่ามาซับ มาขึ้นแบบเป็นไฟน้ำซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงที่มีชื่อเสียงค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนศรีนาคาสู่เศรษฐกิจเกื้อกูลข้อขอขอบพระคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบเอ็ดเป็นอย่างสูงซึ่งได้ ต่อยอดในด้านผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆให้กับ ศรีนาคาค่ะ ขอบคุณค่ะ